สวัสดีครับอยู่กับช่องโอเล่ เอ็ม อี สอง ครับ วันนี้ก็บรรยากาศทุ่งนายามเช้านะครับ ก็เสร็จจากภารกิจไปถ่าย เอ็ม วี กับพี่จอนนี่มาสองวันครับ ก็ทีมงาน เอ็ม อี ของเราแต่ละคนไม่ได้ไปกันครับโต้งขาล็อกก็ไม่ได้ไป พี่คิงก็ไม่ได้ไปครับมาวินออยนยันครับอยู่นี่ครบหมดเลย เดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศครับทุ่งนาเราข้างหลังผมนี่คือแปลงปลูกหญ้าครับ ไอแพงโกล่ามั้งหรืออะไรนี่นะครับอ่า อ่าซิกซิกแนลเลื้อยเออเป็นยังไงไม่รู้พิกซิกแนลเลื้อย ก็วันนั้นพี่จูนี่ถ่ายละวิธีการปลูกก็เอามาโรยเลยโรย โรยแล้วก็เอาใช้ไอ้ท่อกลิ้งทับเพื่อให้ ใบหญ้าที่ที่โปรยลงไปจมน้ำลงไปตอนนี้ก็เริ่มงอกเงยแล้วครับหญ้า ขึ้นละ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศเนาะแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูทีมงานด้วยนะว่า ทำอะไรกันบ้างไม่ได้เจอกันหลายวันเลย แต่ละคนทำงานอะไรกันอยู่ตอนนี้ปะ ชมกัน ครับนี่ก็เป็นแปลง แปลงหญ้าครับที่ปลูกวันนั้น กันครับ ปลูกกันวันนั้น ขึ้นแล้วนะครับ สังเกตดีๆสังเกตดีมันก็จะมีนะว่าใบหญ้าตั้งขึ้นแล้ว ครับ ใบหญ้าเริ่ม ตั้งชูขึ้นแล้วครับ ก็ติดแล้วเนี่ยง่ายนะวิธีการปลูกไม่ยากครับ เขาตัดตัดมาแล้วก็มาโรยเลยโปรยลงไป ก็ ก็จะเลี้ยงหญ้าปลูกหญ้าไว้ ให้วัวให้ควายครับแกซื้อควายมาตัวละล้านเดี๋ยวก็จะมาซื้ออีกหลายตัวครับ น่าจะสองสามตัว ก็ต้องปลูกหญ้าไว้ให้กินครับ ไปะเดี๋ยวเราพาไป ชมบรรยากาศกันครับ เอ่อบึงน้ำบ่อน้ำก็เต็มแล้ว บ่อน้ำเต็มแล้วนะครับ ก็หงส์ดำก็อยู่นี่แหละ ก็อยู่แถวนี้ครับ ออกไปหากินอะไรไม่รู้ครับ เอ่อเจ้างู เจ้างูยักษ์ก็อยู่เหมือนเดิมนะ ยักษ์อยู่เหมือนเดิม ยักษ์อยู่เหมือนเดิม มาดูทีมงานสวัสดีมาวิน
ครับ
เป็นไง
สบายดีพี่
สบายดีนะ
ครับ
ฮะ
สบายดี
ไม่สบายก็ต้องไปหาหมอ
ใช่ต้องไปหาหมอแล้วแหละ
<laughs> สวัสดีโต้งขาล็อก
สวัสดีครับ
เป็นยังไง สบายดีไหม
สบายดี
ทำอะไรเนี่ยโอ้ย
กวาดโอ้ยกวาดวันๆทำความสะอาดเขาขยัน
ขยันใช่ไหม
ตื่นแต่ที่สี่มาวิ่งออกกำลังกาย
ขยัน ตีสี่หรือสี่โมงเช้า
ใช่ สี่โมงเช้า ครับ
<laughs> เออ ครับ มาถ่ายบรรยากาศนะไม่ถ่ายหลายวันเนาะ
ครับ
ไม่ถ่ายหลายวัน
ครับ
สองวันนี้เป็นยังไงบ้างไม่อยู่สองวัน
สองวันนี้ก็ปกติทำงานในทุ่งนาปกติครับ ตามตามหน้าที่ของแต่ละคนครับ
ฮะ ใครปกติ คนนี้ล่ะ
โต๊ะไม่ค่อยโต๊ะอันนี้ก็ปกติเชื่องช้าเหมือนเดิมครับ ปกติของเขา
อ่ะคุยกันหน่อยดิโต้ง
ครับ
เป็นไงมาไง อ่า เป็นไงบ้าง
ครับ
ยันแบบไหนยันแบบไหนยัน
ฮะ
ยันนะ
นายันตัดกิ่งตัดกิ่งแต่งแต่งกิ่งต้นไม้
ตัด ต้นไม้
กิ่งต้นไม้
ครับ
เด็กใหม่เป็นไงน้องใหม่เออน้องใหม่น้องใหม่
ใหม่ก็ขยันดีขยันดีพี่ขยัน
น้องใหม่ขยันดีใช่ไหม
เช้ามาปัดกวาดรอบเลย
ปัดกวาดรอบเลยใช่ไหม เออ มา พี่ขิงก็มาละคนหนึ่ง ว้า พี่คิงขยันผิดปกติเนี่ย โต้งวันนี้ผมเสร็จว่าคุณ ขยันผิดปกติผมต้องตรวจสอบคุณเนี่ย
ได้เลยครับ ผมบริสุทธิ์
เออ น้องใหม่ไปไหนอะตอนเนี้ย
อาบน้ำพี่อาบน้ำเตรียมตัวไปเสิร์ฟ
ต้มหมอส่งเข้าอะไรมาเนาะน้องใหม่
ครับ ครับเข้าเลยมาเสิร์ฟเสิร์ฟกับผมนี่แหละพี่
เออ เอฟ ซี บอกว่าถ่ายน้องใหม่สักหน่อยวันหลังกัน เนาะ ไม่จะจะไม่ว่าง ไปถ่ายทำอาหารกันดีกว่าเนาะ ตอนเย็นมีเมนูอะไรไหม
ใช่ เย็นนี้
มีแต่ออยนะทำตอนเย็นมาเป็นแทนพิเชษเลยอ่ะพ่อครัวคนใหม่
ออย ทำ แทบเชี่ยเลยใช่ไหม
ใช่
ฝีมือทำอาหารอร่อยเนาะ
ก็
จัดว่าสุด
ก็ก็พอพอได้พอได้พี่
จะจัดว่าพอได้นะ
ครับก็
เออ
เชฟบางวันก็เชฟจริงไปปรุงแต่งเสริมอันไหนไม่
ฮะ
ไม่โอเคก็ไปปรุงแต่งเสริม
ครับ มาวินนี่ก็อร่อยนะ ทำข้าวอร่อยนะมาวินเนี่ย มาวินทำข้าวอร่อย
ทำทำอร่อยก็ไม่ดีพี่ <laughs> ทำอร่อยเยอะ
ได้ทำบ่อยๆ
ทำบ่อย
โต้งนี่ก็จะว่าเล่นนะทำมาทำกับข้าวสุดเหมือนกันนะตอนนั้นตั้งแต่สมัยยัง ยังนิ่งอยู่ตอนนี้ไม่นิ่งแล้ว ตอนนี้สั่นไปหมดแล้ว
นึกว่าไม่เป็นโอ้วันนั้นหุงข้าวนึกนึกว่าภัตตาคารเนาะโอ้ยข้าวนุ่มสวยเลย
โอ้ย เป็น มาวันแรกผัด ผัดอะไร อธิบายให้ฟังดิ
ผัด
แตงกวา
แตงใส่ไข่
เออผัดแตงกวาใส่ไข่โอ้โห อร่อยเลยอ่ะแบบ ไม่น่าเชื่อครับ ไม่เราคุยอะไรกันวันนั้นคุณจำผมได้คุณมียามาจะให้ผมสูตรยา สูตรยาตอนแรกๆที่มาเจอกันอ่ะ คุณบอกมี
ใช่พี่
สูตรยาอะไร
สูตรยา
สูตรยา
สูตรยาโดบ
ยาโดโอ
ทำให้ปึงปัง
เป็นยังไง บอกได้ไหม ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ <laughs> สูตรยามาสวัสดีโอ้ยพี่คิงมาแล้ว เป็นไงพี่คิงไม่เจอหลายวัน
อืมยันแต่
เอามาเล่าสูตรยาต่อดิ สูตรยาตัวนี้เป็นยังไง
สูตรยาตัวนี้จะทำให้ ผู้ชายเนี่ย จุ้งบึงบึงบึงไปรอบหนึ่งแล้วใช่ไหมฮะ
อ่า
จะทำให้แข็งตัวขึ้นมาอีกจึงบึงบึงบึงได้อีก
จะเบิ้ลรอบได้
ได้
เบิ้ลรอบได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
จริงหรือเปล่าวะ
ถูกใจให้เบิ้ลใช่ไหม
จริงหรือเปล่าเบิ้ลได้กี่รอบหลายรอบใช่ไหม
สองสาม
โอ้ยถ้าสูตรยานี้มันทำได้จริงนะ โอ้โต้งรวยเลยเนี่ย ขายยาสมรรถภาพทางเพศยาอึดเออ ขายยาอึด เนาะ เป็นยังไงสูตรเกินได้ไหมสัก สักสองสามตัวอย่าง
เอ่ อมันก็เป็นสมุนไพรประจำ ท้องถิ่นเราเนี่ย
ทำได้จริงใช่ไหมเนี่ยไม่ได้มุกเล่นใช่ไหมเนี่ย
ทำได้จริงทำได้จริง
ผมลืมไปแล้วนึกขึ้นนึกขึ้นได้ มันคุยกับโต้งอยู่แรกที่มาบอกมียาอึด ผมบอกเฮ้ยจริงเหรอวะถ้าทำได้รวยเลยเนี่ย อืม อะไรหมามุ้ยใช่ไหม ที่ผมคุ้นๆอยู่แล้ว
ใช่
เข้าเม็ดมันใช่ไหมพี่เม็ดเม็ดมันใช่ไหม
เม็ดมันเรื่องอะไร
ไม่อย่าบอกว่าขนมันนะ
เม็ดเม็ด
เม็ดมัน
เม็ดมัน
เอาขนมาทา มันก็คันคันคันมันก็ มันก็จะหนัก <laughs> เออโอเคมีสูตรจริงนะไม่บอกนะเดี๋ยวคนเอาไปทำ
มีมี มี มีครับ
กี่อย่างสูตรบอกได้ไม่กี่อย่าง
สองอย่าง
แค่นั้นเหรอ
สามอย่าง
โอ้ วันหลังเราลองเดี๋ยวเนาะ
อือฮึ
ต้องทดลองเนาะ
ตามจริงไม่ต้องใช้ยานะพี่แค่
ใช่
เออ
ออกออกกำลังกายแค่นั้น
ออกกำลังกายใช่ไหม
จริงวิ่งออกกำลังกาย
อ่า ฮะ
วันละสองกิโลนี่แบบ มันก็
ครับ
ร่างกายเราแข็งแรงอ่ะ
ฮะ
พี่
โต้มียาอึดผลิตภัณฑ์ใหม่ พลังแรด ออกกำลังกายใช่มันต้องออกกำลังกายความจริง ร่างกายแข็งแรง
ออกกำลังกายพี่จริง
แต่เดี๋ยวนี้มัน คนไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายเนาะ
ใช่ครับ
นั่น
บางคนก็ทำงานกลับมาบ้านก็ค่ำมืด
อืม
เขาไม่มีเวลา
เออ
ออกกำลังกาย
ยัน ไง ยันขยัน
โอ้แก ขขยันกว่าเพื่อนอยู่แล้ว
ยันขยันนะยันนะผิดปกติเนี่ยเช็คหน่อยยันผิดปกติยัน
โอ้แกทำแบบนี้ของแกอยู่แล้ว
ใช่ไหม
ครับ
ปกติยันอ่ะ เอาเรามีอะไรอีกไหม มีอะไรไหม ไม่ได้อยู่ สองวันนี้ เออ เอฟ ซี ถามผมไม่ได้ถ่ายโต้งนานแล้วเนาะ ยังอยู่นะ
ยังอยู่ครับยังอยู่
ปกติอยู่ ถามอยู่ว่าโต้งไปไหนครับผม
ผมยิ่ง ผมยิ่งไม่ได้เข้าเลย
นะ
<laughs> ตั้งหลังไม่ได้เข้าเลย
เออมาวิน เอฟ ซี บอกคอมเมนต์อยู่ว่าเอออยากให้มาวินถ่ายมาวินหน่อยครับบอกเนี้ย น่าจะเป็นแฟนที่คุยกันอยู่ไหม
แฟนไหน
เอฟ ซี ที่คุยกันอยู่ บอกให้มาวินถ่ายมาวินหน่อยครับบอก
อ๋อพี่พี่คนนั้นใช่ไหม
เออที่คุยกันอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่
อยากทำอาหารหน่อยบอก
แล้วมา
อืม เออ บอกอยากทำอาหารหน่อยครับบอก ได้เนาะวันหลังเราลองจัดสักเมนูหนึ่ง
ครับ ทำต้องทำตั้งแต่เริ่มเลยเป็นขั้นเป็นตอนเลยพี่
เออขั้นตอนถ่าย
แบบเราเราก็เตรียมเป็นอาหารแบบว่าจะทำอะไรเราก็จะเตรียมถูกไหมพี่
เออ เตรียมไว้แล้วก็มาปรุงถ่าย ถ่ายตอนปรุง ก็ได้นะ
ก็พอได้อยู่พอพอทำได้อยู่แต่มันต้อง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 เตรียมนะพี่
อืม เออ โอเคมาไม่ได้หรอก โอ เคครับนี่ก็ไม่มีอะไรครับก็วันนี้เราถ่ายทีมงาน เอ็ม บี นะมาแต่ไซอีกยังยังครบอยู่นะน้องใหม่เพิ่มมาคนหนึ่ง โต้งขาล็อกก็ยังอยู่ครับ ออยมาใหม่โต้งขาล็อกยังอยู่มาวินก็ยัง อยู่ครับ พี่คิงดำก็ยังอยู่ครับนู่น พี่ยันก็ตัดหญ้าอยู่ครับ
ต่อ ต่อไปจะไม่ได้เป็น เอ็ม อี แล้วต่อไป
ต่อไปจะเป็นอะไร
เขาจะเลื่อนขั้นให้เป็นเป็นพนักงานแล้วทีนี้
เป็นพนักงานใช่ไหม
แต่ว่ารู้ข่าวมาคร่าวๆว่าจะเลื่อนขั้นเป็นเป็นพนักงานแล้ว
เป็นพนักงานเออ นานกินเงินเดือน
ผ่านงานแล้วผ่านงานแล้วผ่านผ่าน
ผ่านผ่านโปรใช่ไหม
ผ่านโปรแล้วผ่าน
<laughs> โอเคอ่ะไม่มีแล้วนะคลิปนี้เรา ไปเดี๋ยวพาไปดูหน่อยต้องหญ้า ที่ ที่ปาวินทำ เป็นไงเนี่ย
นี่คือหญ้าที่จะปลูกไว้ให้นำโชค ให้
ควายตัวใหม่
ควาย ตัวใหม่
ใครรดน้ำขึ้นยังหญ้าขึ้นยังเนี่ย
ก็กำลังติดครับ
หญ้าติดแล้วเนาะ
ครับ
โอ้ สวยแล้วนะครับ อืม โอเคอ่ะไม่เป็นไร ตอนนี้หญ้าหญ้าก็ติดแล้วเนาะ ทำอะไรนะยัน
ตัด
โอ้
แต่งกิ่งไม้ครับ
เป็นยังไงบ้าง
สวัสดีครับ
ไม่ค่อยจะออกช่องโอเล่ เอ็ม บี สองเนี่ย
หายไปเลยไง
<laughs>
ก็หายไปตั้งแต่ตอนป่วยนู่นแหละครับ
เออป่วยแล้วก็มาถ่ายรอบนึงเนาะเออ
โอเล่ไม่รู้อะไรเขาไปอยู่ช่องสุรเชษฐ์แล้ว
ชิโบ
สุรเชษฐ์สวัสดีสวัสดีครับ
เอาจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยว
เอฟ ซี สวัสดีครับ
สวัสดีครับโหพี่คิงโป๊เนี่ย
เขาไปดูช่องเขาไปอยู่ช่องสุรเชษฐ์ เอฟ ซี เขาจะมีฟาร์มกบฟาร์มเป็ดกันแล้วพี่เขาปรึกษากันแล้ว
เออเนี่ยผมจะมาเจาะลึกเรื่องนี้น่ะนยันเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ได้ข่าวว่าเชษไปอยู่กับนยันจริงเหรอ
ใช่ครับ
อยู่กับนยันจริงเหรอตัวเนี้ย
ครับ
ไปอยู่กี่วันละ
อยู่สองสามวันนะครับ
พอสองวันแล้วเหรอ
ตั้งแต่ไปตั้งตั้งแต่ไปหรือเปล่าตั้งแต่ไปเขาอยู่ไหนพี่ถามเขาว่า
ไปอยู่ยังไง
เขาไปตั้งแต่วันที่สิบห้านู่นนะ
แล้ว ไม่
นี่วันที่เท่าไหร่ยี่สิบห้าแล้ว
ไม่แล้วแล้วเจ้า
ยี่สิบหกแล้ววันนี้ยี่สิบห้า
แล้วเจ้า ดูแลเขาได้เหรอ
ก็ เขาก็อยู่ของเขาอย่างนั้นนะครับ
ช่วยงานไหมอยู่
ก็ช่วยรดต้นไม้รด
เดี๋ยวพี่
ช่วย
พริกรด
พี่พี่
รถต้นไม้
มะเขือครับ
ขอแซวหน่อย
อ่า
เป็นผัวเป็นเมียหรือเปล่าว่าเชษเขาเขา
ไม่ไม่ได้นอนด้วยกันครับ
เขา เหรอ
เออ
เออเหรอ
อันนี้ผมก็เข้าใจแต่ว่า
กิ๊กกันเปล่าไปกิ๊กกันเปล่า
ไอ้เรื่องการช่วยเหลือกันเราก็เป็นธรรมดาเพื่อมนุษย์เนาะแต่เขามาอยู่กับพี่โจนี่ก็ยังอยู่ไม่ได้อยู่
ก็ทำไงได้นะครับเพราะว่าเขาไปเขาก็
ก็ไป ก็ยังอยู่ก็ไม่ได้หากไปเขาก็ยังไม่ลาพี่โจนี่ไม่ไม่ไม่ลาแล้วเขาก็ไปอยู่กับเจ้าน่ะแล้วเจ้า ก็ฐานะก็สู้พี่โจนี่ไม่ได้อยู่แล้ว เรื่องความแล้วเจ้าจะดูแลเขาได้เลย
อุ้ย ผมก็ทำงานกินไป
ใช่
คนทั้งคนนะคิด
วันๆเนาะ
และอีกอย่างพี่สายันแกเป็นคนซื่อๆแล้วก็กลัวว่ามันจะมาสร้างปัญหาให้พี่หรือเปล่า
ดีๆยัน อืม เออ อืม เออ
คือเขาไปแล้วเขาไม่บอกผมไงไปถึง
ใช่ป่ะ
อืม
แล้วไปถึงหมู่บ้านแล้วเขาเขาถึงโทรหาผมไง
เออ เอาก็โอเค
เราเป็นห่วงอ่ะ
ก็อยู่กันไปแต่ก็ ก็ระมัดระวังหน่อยอยู่กันไปช่วยเหลือกันไปช่วยงานกันไปก็ดีอ่า
ไม่ใช่ตอนเนี้ย
ดีที่มันมี
อืม
พี่มาทำงานเนี่ยเขาไปเปิดบัญชีไปเซ็นร้านคงร้านค้าอะไรเปล่าเราลงชื่อพี่ไว้บ้าง
คน
เออ
เปล่าพี่ต้องดูพี่ประกาศบ้านไปพี่ไปเช็คร้านค้าด้วยนะ
ไม่แต่ แต่บ้านผมเขาไม่เซ็นหรอกครับผมยังเซ็นไม่ได้เลย
เออเพราะคำพูดเขาดี
เออ โอเค
อ่ะ
โอเคไม่เป็นไรอ่ะ บ้านไปเนาะมีเหตุการณ์อะไรกันมารายงานด้วยนะ
ช่วยมันไปช่วยมันไป
ครับ
มีเหตุการณ์อะไรมารายงานด้วยว่ายังไงอยู่กันไปยังไงมีปัญหาอะไรก็จะช่วยกันแก้ไข อ่า ครับเอาเจอแล้วออยเป็นไงบ้างครับสวัสดีครับ
ครับ
เป็นไง อยู่หลายวันแล้วเนาะ
ครับ
โอเคดี
ครับ
โอ้ทุกเช้าได้ยินเสียงร้องเพลงทุกเช้าเลยอะใช่ไหม
ครับ
เสียงออยใช่ป่ะ
ครับ
แล้วแวกนี้แหละผมนอนอยู่บนนี้กันเออนอนอยู่บนเถียง ตื่นเช้ามาห้องน้ำได้ยินเสียงออยร้องเพลง ร้องที่ไหนทำทำงานก็ร้องเพลงใช่ไหม
ครับ ร้องไปด้วย
เออตอนตอนทำงานร้องเพลงนี่ไม่ตื่นเต้นเนาะ
ครับ
พอถ่ายตื่นเต้นนะ
ครับ
เดี๋ยววันหลังก็เออ เอฟ ซี เฮ้ย เอฟ ซี ชมเยอะครับเสียงดีอย่างดีเนี่ยเออ เอฟ ซี คอมเมนต์เต็มเลยเห็นไหม
เห็น
เข้าไปดูไหมคอมเมนต์พี่เออไปดูนั่นแหละ
ครับเข้าไป
ว่า
บอกให้โกนหนวดด้วย โกนแล้ว
โกนแล้วเอ้ย เออว่ะ
<chuckles>
โกนหนวดหน้าเด็กขึ้นเนาะ โอ้ คู่คู่แข่งเจมมาวะเนี่ย <laughs> เออโกนหนวดมากันเด็ดเด็ด
รอแล้ว
เออคู่มาวินใครหลอกกันอ่ะ มาวิน
สู้น้องไม่ได้หรอก
นี่ลูกน้องมาวินเนี่ยมือ มือขวามาวินเนี่ยลูกน้องมาวินเนี่ยใช่ไหม buddy กันหนู
ทำงานด้วยกันนะพี่
buddy ทำงานด้วยกันเนาะ buddy กัน โอ้หน้าตาพอๆกันเลยเนี่ยผมหล่อใครหล่อกัน
พี่วิน
<laughs> ครับให้ เอฟ ซี ตัดสินเนาะว่าใครหล่อกันระหว่างมาวินกับ ออยครับอ่าโอเควันนี้ไม่มีอะไรครับ มาทักทายเฉย
อันนี้นิ่งนิ่งดี
อืม
แต่แต่ผมก็ร้อน
<laughs> โอเคไม่มีอะไรครับวันนี้มาทักทายเฉยนะ
ครับ
เพลงค่อยรอสักพักก่อนเนาะค่อยโชว์ใหม่
ครับ
เออ
แล้วฝึกก่อน
ฝึกดีๆ
ครับ ให้มันชินกล้องกล้องก่อน
เอาเพลงแบบ เอาเพลงเงือกทองได้ไหมเงือกเงือกทอง
นะเอา ต่อไปเอาเป็นผัวเก่า
หัวเก่าอ่ะ
สอนสินชัย
เสียงได้เหมือนเหมือนสอน
ว้าย
ให้ให้ฝึกก่อน
ใจเลยอะเสียง
ใช่ไหม โอเคอ่ะผัวเก่าก็ดีครับลองลองเพลงผัวเก่าเนาะ
ครับ
รอบหน้าโอเคครับ กินนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ